สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องมนิสาแก้วดีพี่น้อง สวัสดี FC มนิสาทุกคนนะคะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่า ช่องมนิสาแก้วดีเด้อจ้า สวัสดีตอนบ่าย บ่ายโมงพี่น้อง ยายเว้าเห็ดออกนะ แปงสิพามาเบิ่งเห็ด เห็ดบงอันที่ยายพาเก็บ ฝนตกเมื่อกี้เนี่ย เห็ดมันก็เลยออกขอนเก่าอยู่ป่ายาง อยู่ป่ายางยาย มาดูเห็ดกันเลยค่ะ มีอยู่บ่ มันคือแดดแท้เนาะ นี่นะมันหาแห้งค่ะ เต็มเลยจ้า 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 เห็ดจ้าเห็ด เห็ดจ้าเห็ด เห็ดมันก็อยากออกเนาะพี่น้อง ฝนมันหาบ่ตก ฝนตกเทื่อเดียวได้เนี่ยค่ะ เห็ดธรรมชาตินะคะ มื้อนี้เก็บเห็ดธรรมชาติพี่น้อง เห็ดมันก็อยากออกบางผู้ ฝนมาหันบ่มาตกมาใส่อีก เมื่อวานนี้นะแปงอัน เอาน้ำมาหดเอา ย่านมันกระแดง ขอนเก่าพี่น้องออกอีกล่ะ ออกฮอดอยู่ในขี้ดิน มันไปตามฮากมันเนาะ ฮากไม้ไปอยู่ไสมันก็ออกอยู่หั่น เอาโลดดอกน้อยๆก็ได้ มันเสียนกระแดงล่ะ ถ้าฝนบ่ตกมามันก็กระแดง ดอกน้อยๆเนี่ยก็มันก็อยากออกอยู่เด้เนาะ ฝนหาบ่ตกมาใส่มันพี่น้อง มันก็อยากออก ถ้าเอาไว้นี่ก็กระแดงเป็นเห็ดกระด้างละเบิดนี่ เอาหมดเลย เบิ่งผู้มันออก มนลงไปฮอดอยู่ในขี้ดินผู้ ยายเพิ่นเห็น เพิ่นให้น้าแป้งอัน เอาน้ำมาหดไว้แหน่เพิ่นว่า เมื่อวานแก่น้ำใส่ซาเล้งมาหด อ๋อ โอ้ เป็นเงาเป็นโงนอยู่ โอ้ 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 น้อยๆ ก็สิได้เอาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกใส่มัน มันสิอันนั้น ฝนไม่ตกใส่มัน มันจะเป็นเห็ดกระด้างแล้ว อันนี้ก็ขอนหนึ่งพี่น้อง โอ้ เสียดายเด้ เสียดายฝนบ่ตก ขอนบักใหญ่หนึ่งได้กำลังออก ได้เต็มเลย
นี่พี่น้อง ขอนนึงเลย
ไปเก็บมาเมื่อกี้นี่พี่น้อง
เก็บมาเมื่อกี้
ถ้าฝนตกนี่เนาะ เบิ่งมันสิออก อันนี้มันก็อยากออกนี่ ฝนหาบ่ตก ฝนตกมาเทื่อนึงมันก็ลอยออก ฝนตกมาเทื่อนึงก็ลอยออก
ตอเก่านะเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ
เห็ดธรรมชาติพี่น้อง อันนี้ค่ะ เห็ดธรรมชาตินะคะ วันนี้มีเห็ด วันนี้มีฝรั่งนะคะ จะได้ยายหนูยาย
เด้
อันนี้มีฝรั่ง วันนี้เก็บฝรั่งนำ มีหนูด้วยจ้า
อันให้เอฟซีเบิ่งก่อน ใส่รวง
ตาใส่รวงให้บ่
เออ
จ้า เป็นตาปิ้งแซ่บ อบโอ่งเนาะ
อบโอ่ง
อบโอ่ง หนูอบโอ่งพี่น้อง น้าแป้งบ่กินเด้อ เอาไปให้ยายจะเอาไปขาย บ่กล้ากิน โตมันใหญ่โพด อ๋อ ปานหมูน้อยยาย เออ แผ่แบบหั้นละกะไปย่าง เหลืองอ้อย อ๋อ มันมันได้หั้นเนาะยาย
พี่น้องเอ้ย ผู้ใดสิใส่ในสวนได้นี่นะ
อันนี้ลูกมัน อันนี้บ่เอาไปลูกมัน <laughs> เอาไว้ให้น้องนลินกิน <laughs> ลูกมันเอาไว้ให้พี่พลอยกิน
นั่นน่ะ
ตาม บ่ว่ากำลังว่าเป็นตามัน บ่เป็นตามันแล้วพี่น้องเอ้ย มันจวดๆ เลยแหละเบิ่ง
เอฟซีผู้ใดอยากกิน ได้สามตัวผู้เด้อเมื่อคืน เหลือตัวหนึ่งนี่
มาหมาน มาหมาน อ๋อ เป็นตาอยากกินให้ตับมันหั่นนะ
เอฟซีผู้ใดอยากกินมาเด้อ
หนูเดี๋ยวสิเอาตัวนี้มากิน ตัวนี้กล้ากินอยู่มันน้อย
บ่กล้ากินตัวใหญ่
บ่กล้ากินตัวใหญ่ ย่านมันบ่หมด <laughs> บ่ได้ย่านได้ ย่านมันบ่หมด ย่านกินบ่หมด
สิผู้ใดสิมากินนะมาเด้อ สิอ่อมใส่อัน อ่อมใส่เห็ดบด
อ่อมใส่เห็ดบด อ่อม
ใส่ผักหวาน ผักหวาน
เดี๋ยวมื้ออื่นสิเก็บผักหวานพี่น้อง มื้อนี้เก็บของก็บ่ทัน มันหลายอย่างโพด
ผักหวานเลยบ่ได้เก็บ
มื้อนี้ได้มา มื้อนี้ตัดดอกไม้ก็สิบ่ทันพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้วันศีลแล้วมื้อนี้
มื้อนี้วันศีลตัดดอกไม้นำ ผักหวานก็เลยไม่ได้เก็บ เจอกันคลิปผักหวานนะคะ เดี๋ยวมื้อแลงสิพาพี่น้องลงมาเลาะย่างเลาะอยู่ ให้แดดอ่อนๆ ก่อนเนาะ พาเลาะสวนคุณยาย ใครจะเอาอะไรรอเอฟเลยนะคะ เออ ย่างไปยามใดหันสะอ่อนแต่มะเพ็ดป่านี่ยาย มะเพ็ดป่าใหม่ยายนี่
บ่ตัวทาง
เออ
เก็บใส่กระสอบเลยเด้อ
ไปยามใดก็จะอ่อนเนาะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
เก็บเด้อ มื้อแลงเก็บอันเอาไว้เฮ็ดแนว